มีเหรอที่เราจะพลาด แล้วก็ได้ซื้อมาทั้งหมด ตอนนี้เหมือนคนสองหน้า แต่ว่างานผิวที่ได้ก็คือแบบเนียนโอเคเลยนะครับทุกคน สีของฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้คือแทบจะไม่ได้ต่างกันเลย หรือว่ามันเหมือนกันเลย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับก็มาเจอกับนัทใน channel Thapakornk อีกแล้วนะครับ คือวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวคุชชั่น SKINTIFIC จ้า คืองงละเรื่องอะไร ต้องบอกก่อนว่านัทเป็นคนที่ใช้คุชชั่น SKINTIFIC อยู่แล้วนะครับ ก็ใช้เป็นเบอร์ 04 แต่ทาง SKINTIFIC เนี่ยเขาออกคุชชั่นสีใหม่มาแบบจุกๆเลยทุกคน มีเหรอที่เราจะพลาด แล้วก็ได้ซื้อมาทั้งหมด1สีนะครับทุกคนเราซื้อมาเฉดสีเดียวเพราะว่าสีเดียวก็พอแล้วนะครับ คือนัทก็ใช้คุชชั่น SKINTIFIC อยู่แล้วนะครับ ก็จะใช้เป็นเบอร์ 04 นี่แหละสีเบจซึ่งเป็นสีที่หลายๆคนบอกว่าเอ้ยมันติดส้มมันติดเหลืองแบบทาแล้วคือไม่ได้เลยอะไรเงี้ย แต่สำหรับนัทโดยส่วนตัวแล้วก็นัทได้รีวิวไปแล้วเหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นสีที่โอเคนะ เป็นสีที่เข้ากับหน้าเลยทุกคน และด้วยความการปกปิดความติดโทนอะไรของเขาคือมันโอเคทุกอย่างเลยนะ ก็เลยซื้อต่อนะครับ คือเขาจะแบ่งเป็นตารางเลยนะว่าแบบมี cool natural แล้วก็มี warm เขาจะแบ่งมาอีกอ่ะมี light มี medium แล้วก็มี medium to deep ก็คือผิวแทนนั่นเองนะครับนัทใช้เป็นเบอร์ 03N เป็นสี natural เนาะก็จะอยู่แบบ medium เดี๋ยวเราก็จะตัดภาพไปที่หน้าสดของเราก่อนนะครับแล้วก็จะได้มาดูว่าการปกปิดของคุชชั่น SKINTIFIC ทำได้ดีแค่ไหน สีมันเป็นยังไงมันถึงได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ไป โอเคครับทุกคนก็มาเจอกันกับในหน้าสดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนั้นคลิปแรกก็มาดูสภาพผิวของนัทก่อนนะครับนั่นก็เป็นคนผิว2สีนะครับ ผิวแทนผิว2สีนี่แหละ มีปัญหาบริเวณใต้ตาที่หนักมากๆเลยนะครับ ก็คือเป็น feel ภูมิแพ้แล้วก็นอนดึก ผิวไม่สม่ำเสมอ มีรอยสิวต่างๆ โอเค คลิปนี้ฝั่งขวาของนัทเนี่ยนัทก็จะใช้เป็นเบอร์ 04 ที่นัทเคยใช้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปฝั่งซ้ายก็คือจะเป็นเบอร์ 03N สีใหม่ที่เขาออกมา อันนี้จะเป็นสีใหม่ 03N นะครับ ก็สั่งมาเป็นตลับ refill มันก็จะได้ราคาที่ถูกกว่าตลับจริง เพราะว่าครั้งแรกที่เราซื้อมาเราซื้อตลับจริงมาแล้วนะครับ เผื่อว่าใครยังไม่รู้วิธีการใส่ก็สามารถใส่ไปอย่างนี้ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีตรงเนี้ยเราก็จะใส่ให้มันลงล็อกของมันประมาณนี้นะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็ปึ๊กกดเรียบร้อยก็เสร็จแล้ว กลายเป็นตลับจริงอีกตลับหนึ่ง อันนี้จะเป็น 04 สีเบจ แล้วก็อันนี้จะเป็น 03N ก่อนที่เราจะไปลองคุชชั่นก็ขออนุญาตใส่ อันนี้ประมาณนี้สภาพก็จะเย็นๆนิดนึงนะครับ ทุกคนเห็นความแตกต่างไหม อันนี้ 03N อันนี้ 04 สีเบจ ดูจากตรงนี้ก็คือรู้เลยว่าอันนี้ติดส้มจริง ซึ่งนัทรู้สึกว่าอันนี้มันจะมีความพอดีกับผิวนัท แล้วก็อันนี้จะมีความสว่างกว่าผิว แล้วก็จะติดเหลืองนิดนึง เราก็จะมาทา 03N กันก่อนเนาะ บึ้ง มันก็สว่างกว่าหน้าเราอยู่นะ อันนี้คือยังไม่ได้ลง แล้วก็ฝั่งนี้คือฝั่งที่ลงแล้วก็ลงเป็นเบอร์ 03N ทุกคนดูเรื่องของการปกปิดของเขานะคะ การปกปิดของเขาดีมาก แล้วก็ finish ผิวของเขาเนี่ยจะไม่เชิง glow แล้วก็ไม่ได้ matte ขนาดนั้น ตอนนี้เหมือนคนสองหน้า ต่อไปเราจะมาลงเป็นเบอร์ 04 สีเบจนะครับ ในฝั่งนี้ก็จะมีความเข้มขึ้นมาหน่อย ปุ๊บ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 โอเค ตอนนี้เสร็จทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ฝั่งนี้จะใช้เป็นเบอร์ 04 สีเบจก็จะเป็นรุ่นเก่าของเขา ฝั่งนี้ก็จะเป็นเบอร์ 03N เป็นสีใหม่ที่เขาเพิ่งออกมานะครับ ตอนนี้ถ้ามองจากตาเปล่านะครับ ฝั่งนี้จะดูมีความ bright ขึ้น ดูมีความแบบสว่างขึ้น แต่ว่าฝั่งนี้ก็จะมีความพอดีกับผิว แล้วก็มีความแบบเหลืองๆ ส้มๆ นิดนึง แต่โดยรวมไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นคือผ่านมาประมาณ 10 นาที ฝั่งนี้จะเป็นเบอร์ 04 อันนี้จะเป็น 03N ทุกคนก็จะเห็นว่า 04 คือ drop เข้มกว่าผิวมือนะไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะขอไปแต่งหน้าแต่งตัวเพิ่มเติมก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ทุกคนฟัง วันนี้เนี่ยนะคิดว่าจะแต่งเป็น feel แบบว่าโจอินไปเลย คือแต่งแบบเปลี่ยนหน้าไปเลยนะครับ เราจะมาดูว่ามันจะได้ขนาดไหน ก็เอาเท่าที่ได้แล้วกันนะครับ ก็ขออนุญาตไปแต่งหน้าแต่งตัวเพิ่มเติมก่อนนะครับ เพราะตอนนี้คือหน้าโลนมาก โอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็น finish ผิวที่ได้จาก cushion Skintific ตัวนี้นะครับ ซึ่งการแต่งหน้าของเราในวันนี้ที่เราบอกว่าเราจะแต่งแบบเปลี่ยนหน้าเลยใช่ไหมทุกคนก็คือ <laughs> ได้แค่นี้แหละ เป็นหนุ่มจีนได้แค่นี้แหละทำไม่ได้ด้วยความที่ตาเราสองชั้นเป็นหนุ่มจีนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ <laughs> แต่ว่างานผิวที่ได้ก็คือแบบเนียนโอเคเลยนะครับทุกคนฝั่งนี้ก็คือแบบดูมีความไม่ได้ matte จ๋าอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้น ก็ยังดูมีความ glow ๆอยู่ใต้ตาวันนี้เราก็ใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของศรีจันทร์ในการกลบรอยคล้ำเนาะแล้วก็แอบใช้แป้งผสมรองพื้นของเจ้านางนิดนึงแบบปัดๆให้มันทั่วๆนะครับก็จะได้ประมาณนี้ ทุกคนก็จะเห็นว่าสีของฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้คือแทบจะไม่ได้ต่างกันเลย หรือว่ามันเหมือนกันเลย ตอนนี้เวลา 5 โมงครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะรอผ่านไปสัก 5-6 ชั่วโมงนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาสรุปผลให้ทุกคนดูกัน แล้วก็มาดูว่า cushion Skintific จะหลุดหรือเปล่า
ทุกคนครับวันนี้ก็จะเป็นงานผิวที่ผ่านมาประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับ ก็คือเราแต่งหน้าเสร็จตอน 7 โมง เอ้ย โอ้ยมึน คือนั้นแต่งหน้าเสร็จตอน 5 โมงเย็น แล้วก็ตอนนี้ 1 ทุ่ม คือนั้นแต่งหน้าเสร็จตอนประมาณ 5 โมงเย็น ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับทุกคน ก็ผ่านมา 7 ชั่วโมง <gasps> สภาพผิวก็จะได้ประมาณนี้
โอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นวันที่ 2 ที่เราได้ลองใช้ cushion Skintific นะครับ คือจริงๆเราจะสรุปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ แต่ว่าเหนื่อยเกินไป ก็เลยแบบว่าค่อยมาถ่ายตอนเช้าดีกว่า วันนี้เราตื่นตั้งแต่6โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วคือแต่งหน้าเสร็จตอน8โมง ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย2ครึ่งแล้วนะครับ นั่นก็จะแบ่งพูดเป็น 3 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยก็คือเรื่องเนื้อแล้วก็เรื่องสีของ cushion ครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือเรื่องการปกปิดจุดด่างดำต ต่างๆนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของปริมาณความคุ้มค่า packaging นั่นเองนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องแรกก็คือเรื่องเนื้อแล้วก็เฉดสีใช่ไหมทุกคน อันนี้จะเป็นเบอร์ 03N Natural ใช่ปะคือด้วยความที่เราเป็นคนผิว natural หรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจคือนัทคิดว่าตัวเองอาจจะเหลือง แต่ว่าบางทีคือหน้าเราก็แดงบางทีตัวเราเหลือง เราก็เลยคิดว่าเราอาจจะเป็น natural ก็ได้เราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เข้ากับผิวเรา แต่มันอาจจะมีความแบบสว่างกว่าผิวไปสักแบบเฉด2เฉดอะไรเงี้ยทุกคน แต่ถ้าเป็นเบอร์ 04 สีเบจก็คือถ้าเกิดว่าผ่านไปเนี่ยมันจะมีการ drop ลง ทุกคนก็อาจจะเห็นแล้วใช่ปะที่เราแบบให้ดูว่าผ่านไปมันจะ drop แค่ไหน 03N ก็ drop แต่ว่าพอมัน drop ปุ๊บมันก็จะพอดีกับหน้าเราอะไรเงี้ยครับเรื่องเนื้อ cushion ก็ทำได้ดีเหมือนเดิมเลยทุกคนก็คือเนื้อมีความเกลี่ยง่าย เวลาเกลี่ยปุ๊บก็สามารถแบบเกลี่ยได้ทั้งหน้าเลย เพราะว่าเวลากดปึ๊กเนี่ย cushion เขาออกมาเยอะมากนะครับทุกคนก็จะต้องระวังด้วยนะตรงนี้ พูดถึงเรื่องสีเรื่องเนื้อไปแล้วนะครับต่อไปจะมาพูดถึงเรื่องของความปกปิดนั่นเองครับทุกคนคือต้องบอกเลยว่า cushion Skintific เป็น cushion ที่เลื่องลืออยู่แล้ว เรื่องของความปกปิด full coverage จริงๆนะครับคือหลายๆคนที่รีวิวใช่ป่ะทุกคนก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันปกปิดมากปาดปุ๊บปิดปั๊บเลยเลยนะครับทุกคนก็จะเห็นตั้งแต่ footage ที่เราถ่ายไปตอนแรกใช่ปะว่าแบบตอนแรกมันแบ่งครึ่งอยู่อะไรเงี้ยคือเรายังไม่ได้ทาใช่ปะทาปุ๊บคือหน้าเนียนเลย เลิศสุดท้ายก็คือเรื่องปริมาณเรื่องความคุ้มค่าต่างๆนะครับก็คือนัทเนี่ยซื้อเป็นแบบ refill มานะครับใครอยากจะลองแบบ test สีดูก่อนอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าซื้อแบบ refill มาก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้แบบตลับจริงไปเลยอะไรเงี้ยก็ซื้อตลับจริงไปเลย แบบนี้จะเป็น refill นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นตลับจริง ซึ่งนะก็อธิบายไปแล้วว่าขั้นตอนการแกะมันเป็นยังไงเนาะถ้าเกิดว่าเป็น refill มันก็จะราคาถูกลงมาหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตลับจริงก็คือน่าจะประมาณ 300 แบบปลาย 400 อะไรเงี้ยทุกคน และถ้าเกิดทุกคนใส่โค้ดส่วนลดใน Shopee อะไรเงี้ยมันก็จะลดลงมาอีกนะครับเหลือแบบ 350 ก็ได้แล้วแต่ทุกคนว่าแบบจะได้โค้ดประมาณไหนเนาะราคาเต็ม refill นั้นจำไม่ได้นะว่าประมาณเท่าไหร่น่าจะแบบ 300 ต้นๆ แต่นัดได้โค้ดส่วนลดมาอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็เหลือแบบ 250 ประมาณเนี้ยราคาโอเคมากนะครับแล้วก็คุ้มค่ากับราคาที่เสียไปจริงๆก็ต้องซื้อมาอีกแล้วเพราะจะหมดแล้ว ส่วนเรื่องปริมาณก็ให้มา 12 กรัมเหมือนเดิมนะครับแบรนด์อื่นอาจจะแบบ15 กรัม 14 กรัมอะไรอย่างงี้แต่ว่า Skintific 12 กรัม ถ้าเกิดใครใช้ทุกวันแต่งหน้าทุกวันอะไรเวลาใช้ตัวนี้มันก็อาจจะหมดเร็วนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าของทุกคนใกล้หมดแล้วเนี่ยทุกคนก็อาจจะแบบพลิกฟองน้ำของเขาก็ได้นะครับมันก็จะทำให้ทุกคนใช้ได้ต่อเนาะอีกนิดนึงคลิปนี้ก็คือทางแบรนด์ไม่ได้จ้างมาอวยไม่มีการสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าเกิดทางแบรนด์ผ่านมาเห็นก็อยากจะสปอนเซอร์เราเนี่ยก็ come on baby come on ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองหาซื้อ cushion สักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือนัทแนะนำว่า Skintific ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็แนะนำว่าให้ลองไป test สีกันก่อนนะครับเผื่อว่าแบบไปลองปุ๊บจะได้รู้ว่ามันเข้ากับผิวเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้รีวิวประมาณนี้นะครับเบอร์ 03N ก็ถือว่าอาจจะเป็นลูกรักเบอร์ใหม่ของฉันแล้วก็ 04 สีเบจก็ bye bye <laughs> โอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากให้นัททำคลิปอะไรอีกนะก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้นัทด้วยนะครับทุกคน วันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย